สวัสดีวันที่ 4 ธันวา 2567 นะครับ ว่าด้วยเรื่องเจอกันเดือนละครั้งนะฮะ เสี่ยหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับช่วงนี้ นะฟาร์มเฟิร์มก็ไม่ ค่อยมีเวลาเข้าเลยครับช่วงนี้ นะครับ นะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ฤดูหนาว เข้าจีสักหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่ามันถึงฤดูกาลแบบ เกี่ยวข้าวเสร็จก็หาไก่ไปเตะไปตีกันแล้วนะนี่นะครับ สำหรับต่างจังหวัดสำหรับพี่น้องทุกพื้นที่เนาะนะครับ ผมก็คนหนึ่งก็ มีไก่ตัวเองก็เพาะ ถามว่าหาซื้อไหมก็หาซื้อนะฮะหาซื้อเหมือนกัน ไปเจอซุ้มฟาร์มหนึ่งนะฮะ ที่แบบ ผมไม่รู้ว่าเขาจะขายไหมไก่ แล้วเขาขายตัวแบบไหน ตอนเขาขายในไลฟ์สดใน TikTok นี่นะ ในไลฟ์สดนี่นะ โอ้นี่เนี่ย พี่ดูเลยสาดกล้องให้ดูเนี่ยหมดเนี่ย ไก่มันขึ้นใหม่เยอะนะฮะ ขึ้นใหม่เยอะมัน ไม่ไหวจะเตะไม่ทันคัดไม่ทันนะครับนะ มาตีเหมาไปนะครับ ช่วงนี้ช่วงเดียวโปรโมชั่นนะครับเปิดขายครั้งแรก นะตัวละพัน ส่องดูนี่ ตัวละพันประมาณสัก30ตัวได้นะครับตัวละพันเลยครับตัวละพันเลยครับ นะส่งได้มาดูมาคัดเองได้นะครับ ไม่มีเวลาเตะนะครับอย่างเงี้ย โอเค ก็ น่าสนใจดีในความคิดผมนะ มันตัวละพันไป ไก่วัดดวงไก่วัดดวงมันก็ดีนะไม่ใช่มันไม่ดีนี่ตัวละพันนี้ก็ดีนะมาคัดได้ตัวเก่งๆก็นึกออกไหมครับ เรามาคัดเอาตัวเก่งๆมัน10 ตัวก็10,000ก็10 ตัวมันต้องมีแวว 2-3 ตัวละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องแบบ เอาค่าตัวมันคืนได้แหละนะครับนะตัวไหนมันไม่ผ่านเราก็ทำไก่นวมอะไรก็คิดเราก็ว่าไป นะครับ พอ นะตามสไตล์ผมเนาะเวลาซื้อไก่นะผมเนี่ยไม่ค่อยนั้นหรอกผมบุกถึงที่เลย เอาทีก็โอเคมาตัวละพันเอามา แม่เราก็เลี้ยงไก่อยู่ ตัวละพันนี่มันทุนเลยนะเนี่ยราคาเนี่ย มาไปเลยบุกไปถึงที่ปั๊บ หรือว่าเป็นรู้เขารู้จักผมอยู่นะครับ ฮะ รู้วานผมแล้วก็ เสีย เนี่ยตัวนี้ มานี่เลยมานี่เลย เนี่ยต้องเนี่ยมาดูชุดนี้ ไม่ได้ดูชุดนั้นแล้ว ชุดนั้น ชุดตัวละพันให้เดินผ่านไป นึกนะ นี่ ถ้าจะตีแพงนะเนี่ยตรงเนี้ย ตัวนี้ 50,000 ตัวนี้ 30,000 นะตัวนี้ 80,000 เนี่ยพวกนี้เนี่ย อย่างดีนะพวกนี้นะบอกเลย นะ ระดับเสี่ยนี่ไม่ต้องเอาพวกนี้หรอก อ้าวแล้วพวกนี้มันไม่ใช่ไก่พี่ เพาะพี่เลี้ยงมันมาก็ใช่ อ้าวแล้วมันไม่เหมือนพวกนี้หรอไม่พวกนี้มันคัดละเอียด เอาละครับ แล้วไอ้พวกตัวละพันอยู่ไหนนี่ขังอยู่นี่ อยู่นี่แล้วก็ไปดู โหเสี่ยตัวนี้ไม่ได้ มันเตะดูแล้วมันแบบแม่จะว่าไม่ผ่านมันก็น่าเกลียด มันก็พอแบบเอาไปเตะแบบ ขายให้แบบ พวกที่เขาซื้อไก่ไปตี1,100ซื้อไก่ไปตีบ่อนป่าอะไรเงี้ยนะ ก็ขายไปอย่างนั้น อ้าวไหนบอกพี่ว่ามัน ไหนบอกว่ามันเป็นไก่วัดดวงแล้วยังไม่ได้ เตะคัดอะไร โอ้โห มันก็ต้องเตะดูก่อนครับมันไม่เตะดูไม่ได้สิแม่เลี้ยงกว่าจะโตแล้วเปลืองข้าวด้วยนะเราต้องเตะคัดเตะดูก่อน นะพอมันไม่แบบมาดูแล้วไม่ผ่านเราหรอกเราไม่เลี้ยงละรุ่นนี้ เราจะทำไก่นวมก็คงเยอะเต็มฟาร์ม ฟังดูฟังไปฟังมา โอ้ถ้าไก่ทิ้งพี่จะเยอะขนาดนี้ พ่อแม่ไก่นี่มันต้องนั้นแล้วมั้งต้องเปลี่ยนแล้วไหมหรือยังไง ไม่นะคัดทิ้งเยอะจริงมันตีได้นะเสี่ยนะตัว ตี1,100อย่างเงี้ยนะสนุกเลยมันเลย เราเอาไก่ไปตีเราตั้งใจไปตี1,100ทุกคนอยากให้ไก่มันเติบโตหมดเนาะนะครับเข้าใจ แล้วทำไมไม่บอกเขาไปว่าคัดแล้วมันไม่ผ่าน คัดแล้วมันตีได้ไม่แพงแม่แพงไม่ได้อะไรเงี้ยพูดไปตรงๆเลย นะครับ ผมก็กระซิบอยู่เขาก็บอก โอ้ก็พูดไปอย่างนั้นคนเขาก็ไม่เอาสิ นี่ครับผมไม่บอกแล้วนะว่าที่ไหนนะฮะมันไม่ดีนะครับมันไม่ดี นะเราเอาไปฟังแล้ว เราก็เป็นซุ้มฟาร์มที่ขายไก่เนาะนะครับ ที่ไหนได้ ไก่ที่มันสู้ไก่แล้วเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเตะดูแล้วล่ะ นะครับผม นะ เตะดูแล้วล่ะคัดดูแล้วเช็คดูแล้วแต่มันก็ยังเก่งได้นะไม่ใช่ว่ามันเก่งไม่ได้ แต่ที่สำคัญคือทำไม ไม่บอกไปเลยล่ะ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วไอ้พวกเนี่ยตัว 40,000 ตัว 60,000 50,000 เนี่ย แล้วผมจะมั่นใจพี่ไหมล่ะว่ามันเก่งจริงอะไรจริงเตะดูได้ครับเตะดูได้ ไก่ระดับนี้ <coughs> ถ้าเตะแล้วผมไม่เอาจะยังไง นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่ามาขายกันอะไรกันเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ว่าไปเอ่ยชื่อซุ้มฟาร์มพี่เขานะฮะ นะผมก็พูดในมุมหนึ่งที่แบบ อยากจะให้ เขาเรียกว่าอยากจะให้ พี่น้อง FC ที่ชื่นชอบในไก่ชนนะครับผม นะ ได้รู้ว่ามันจะมีเหลี่ยมมุมนี้อีกเหลี่ยมมุมหนึ่งบางซุ้มบางฟาร์ม ไม่ใช่ทุกที่ นะครับผม ที่อื่นซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีแบบนี้นะครับอาทิตย์ผมไปนี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้แบบไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับนะ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมัน พูดมามันก็ทำให้มันมั่นใจไม่มั่นใจ คัดดูหมดแล้วเนี่ยที่ ไม่ตอนพูดในคลิปตอนถ่ายคลิปมาไม่เห็นบอกว่าคัด เห็นบอกวัดดวงไก่เยอะเตะไม่ทัน เสียความมั่นใจเลยนะครับ พอเสียความมั่นใจก็ ถอยนะครับผมถอยนะครับ ผมถอยว่าความจริงใจมันไม่ได้แล้ว มันจะมีให้เฉพาะผมใช่ไหมความจริงใจ นะครับ ผมว่าอย่าเอาเลยครับตัวละพันเนี่ย เช็คแล้วมันไม่ได้ผ่านหรอกมันไม่ไปผ่านผมหรอกตีแค่นี้ตอนนี้ ไก่ปลายไก่คัดทิ้ง นะครับ ไม่รู้ละผม ได้ข้อมูลยังไงมาก็ว่าไปอย่างนั้นแหละนะครับ ไม่เป็นไรเราเลือกได้ นะ เยอะแยะไปนะครับก็ ผมแนะนำ ถ้าจะซื้อไก่นะครับ คือเราจะได้ไก่ดีๆเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยต้องดูไก่ให้เป็นก่อน เราจะไปซื้อจากซุ้มฟาร์มไหนได้หมดแหละ แต่ต้องเตะเห็นคลิปเห็นอะไรก่อนค่อยเอามาอย่าไปเชื่อเขาไม่เชื่อคนง่ายๆนะครับ เอาที่เราชอบ ตามสายตาเรา นะครับว่าเขาบอกว่าเนี่ยตัว20,000นะไปเลยรับประกันให้ เนี่ย ไม่ชอบเอามาคืนเลย เป็นไงพอเรามาตีแล้วเราไม่ชอบเราไปคืนเขาว่าไง ซื้อไก่เหมือนเด็ก ไม่ต้องมาอีกซื้อแบบเนี้ย เราไก่ไปคืนให้ คืนเงินให้โดนด่าด้วย แน่ดูไก่ไม่เป็น ไก่เตะดีๆนะเอาไปป่วยหมดเอาไปเตะไม่เป็นเป็ดเป็นไก่แล้วเนี่ยไก่ป่วยเนี่ย มันไม่ป่วยหรอกมันไม่เก่ง คัดผ่านพี่มันไม่เก่ง ไปหาว่าไก่ปงไก่ป่วยเอาไปแล้วเอาไปตีจนช้ำป่วย มันไม่เก่ง เอ้า เช็คดูแล้วทำไมไม่เอามาเลยในวันนั้นอ่ะเอาไปเลยมันไก่มันเจ็บอยู่ ใช่ไหมนึกออกไหมครับ เตะให้มันเห็นคลิปก่อนค่อยเอามา เนาะนะครับ อย่าให้มันเป็นปัญหากันเลยนะครับ นะชวนทะเลาะกันเปล่าๆนะครับ ยินดีคืนเงินยินดีคืนเงินนี่ อย่า นะ ถ้าเป็นผมผมไม่ไปคืนหรอกนะครับไปคืนมันยังไงไปคืนปุ๊บเขาก็ว่าเรา ดูไก่ไม่เป็นอีกเราเด็กอีกโง่อีก นี่เล่นไก่ ถ้าจะดูไก่เป็นแค่นี้ไม่ต้องเล่น เอาเงินไปเอาไก่เขามาคืนเขาไปเห็นไหมเอาไก่เขาคืนเขามาเอาก็ว่า เหนื่อย โอเคนะครับก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พิจารณาเอาดูเราตามสายตาเราที่เราอยากได้ นะครับผม นะ ที่พูดที่ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เพื่อนๆ FC ทุกคนต้องมาซื้อไก่ผมนะ ไก่ผมนี่ ดีกว่าทุกชาวบ้านเขาทุกตัว พูดเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่น ไม่ต้องมาซื้อผม นะฮะ พูดไปพูดมาให้เขามาซื้อไก่ตัวเอง ไม่ผมไม่ได้ อย่างนั้นนะครับผม ไม่ต้องมาซื้อผมหรอกนะครับตัวไหนมันเก่งๆของผมเห็นในคลิปในอะไรก็อยากได้ก็ถามมาทักไปนะครับผมตัวเก่งผมก็ขายแพง นี่ครับตัวไม่เก่งผมจะไม่ขายแล้ว นะครับ ผมก็เคยขาย นะ500 1,000เตะดูแล้วบอกด้วยเตะให้เห็นด้วยเนี่ยเตะตีเท่านี้ มีคลิปให้ดูทุกตัวละไก่ผมอะถ้ามันสู้ไก่ พี่ก็ซื้อไป1,000ซื้อไปเสร็จปุ๊บ ไก่เสี่ยชาญพยานซีนี่ตีได้เท่านี้แหละ นะผมเข้าใจผิดมาตลอดว่า ไก่ไม่เก่งมันต้องราคาถูก ไม่ใช่ละไก่ไม่เก่งมันต้องไม่ขายเลย นะต่อไปไก่ไม่เก่งไม่ต้องปล่อยไปเลยจะถูกจะแพงไม่เกี่ยวละ นะครับผม นะ โอเคไปเลือกดูไปหาดูนะครับอยากได้ที่ไหนยังไงนะครับก็ติดตาม นะติดตามหาติดตามกันเอานะครับชอบซุปไหนฟาร์มไหนชอบไก่ตัวไหนยังไงนะครับ นะทุกอย่างมีต้นทุนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับ นะ โอเคครับสวัสดีครับ